สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยๆเครื่องยนต์ สองพันเบนซิน รหัสตัวถัง ห้าแปดแปด ท็อปสุดขับเคลื่อนสี่ล้อมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ อี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสาม ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ คันนี้ดาวน์ สองหมื่น บาทค่ะ ผ่อนเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ติดฟิล์มพร้อมค่ะ ท็อปนะคะ รหัสตัวถัง ห้าแปดแปด ค่ะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เป็นรถที่ขับดีสภาพดีมากๆเลยนะคะ ราคาไม่ถึง สองแสน นะคะ เดี๋ยวแอมจะลงราคาไว้ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดเพิ่มเติมให้หมดเลยนะคะ ขับดีค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ด้านหลังกว้างนะคะ ขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ เบาะพับได้ด้วยนะคะ ดาว สองหมื่น บาทค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้คนเดียวนะคะ ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยนะคะ ราคาไม่ถึง สองแสน ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ออโต้นะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ Honda CR-V สองจุดศูนย์ อี เกียร์ออโต้ คันนี้ปี สองพันสาม ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ